เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ ห้าสิบห้า การค้าอาวุธวิเศษ นักเรียนมัธยมทุกวันนี้ ยากนักที่จะพบเห็นผู้มีพรสวรรค์ในการหลอมสร้างถึงระดับนี้ อัจฉริยะเช่นนี้ เกรงว่ามหาวิทยาลัยเซินไห่จะต้องมุ่งมั่นรับตัวเอาไว้ให้จงได้ใช่หรือไม่ แต่มันไฉนต้องประกอบอาวุธวิเศษที่แตกต่างกันถึงสามชนิด ควรทราบว่าดาบใบเลื่อยฟันโซ่ ดาบอสนีบาต หรือขวานศึกฟ้าผ่านฟ้าล้วนต้องใช้วิชาฝีมือที่แตกต่างกันไปคนละทาง จะได้บอกข้าว่ามันเจนจบในการใช้อาวุธวิเศษทั้งสามชนิดด้วย ไม่เช่นนั้นมันก็เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆแล้ว แม้ว่ามันจะถนัดจัดเจนในการใช้อาวุธทั้งสามชนิดจริง ก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้เลย อาวุธวิเศษทั้งสามนี้ล้วนเป็นอาวุธหนักทั้งสิ้น หากต้องแบกพวกมันทั้งหมดติดตัวไปด้วย จะทำให้ความเร็วของมันลดลง สูญเสียความคล่องแคล่วปะเปี่ยว สำหรับการต่อสู้ในป่า ไม่เพียงไม่มีประโยชน์ แต่ยังกลายเป็นภาระแทน ขณะที่เหล่าผู้บำเพ็ญตนบนเหลียวหยวนห่าวกำลังสนทนากันอย่างออกรส ในที่สุดผู้เข้าแข่งขันคนที่สองก็มาถึงจุดเสบียงบำรุง เด็กหนุ่มผู้นี้ร่างสูงยิ่ง ดูท่าทีใจร้อนวู่วาม ใต้คางมีตอหนวดสั้นๆประปราย ทำให้ดูมีอายุมากกว่าที่เป็น เมื่อเห็นลีเหยานั่งพักอยู่ที่ด้านข้าง มันมีสีหน้าตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด แต่รอจนเห็นมาเห็นอาวุธวิเศษสามชิ้นวางอยู่บนพื้น ก็กลายเป็นลิงโลดยินดีทันที รีบเดินตรงเข้าไปด้วยรอยยิ้มกว้างขวาง คว้าขวานศึกผ่านฟ้าขึ้นมา ชั่งน้ำหนักดู จากนั้นลองเหวี่ยงแรงๆสองสามรอบ พลันตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้น วันนี้นับว่าโชคดีโดยแท้ นึกไม่ถึงว่าจะมีอาวุธวิเศษที่ประกอบไว้ล่วงหน้า อยู่ที่จุดเสบียงบำรุง ด้วยขวานศึกผ่านฟ้านี้ ข้าสามารถสังหารสัตว์อสูรนับร้อยในวันเดียว เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อน แบกขวานศึกขึ้นไหล่ ขณะที่เตรียมจะจากไป ซุ้มเสียงหนึ่งพันดังขึ้นด้านหลังโดยไม่คาดคิด ลีเหยาเอ่ยปากเรียกรั้งมันไว้ยังเฉยชา เว้ย สหายร่วมชั้นผู้นี้ ขวานศึกเล่มนี้ข้าเพิ่งจะประกอบแล้วเสร็จ ข้าจะขายให้เจ้าในราคาสองร้อยคะแนน แต่เอาเถอะ เห็นว่าเจ้าเป็นลูกค้ารายแรก จะลดราคาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าจ่ายมาหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนก็แล้วกัน เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนงงงันวูบ จากนั้นหัวเราะออกมาทันที ที่แท้ เจ้าเป็นคนประกอบสิ่งของเหล่านี้ สหายร่วมชั้น ขอบคุณมากจริงๆ ไว้มีโอกาส ข้าจะเลี้ยงมื้อค่ำขอบคุณเจ้าอย่างหนำใจ ประโยคนี้แสดงความในชัดเจนว่าจะไม่มีการซื้อขายอันใด มันแบกขวานศึกหมุนตัวเดินจากไปทันที แต่เรื่องนี้อยู่ในการคาดการณ์ของหลีเหยาตั้งแต่แรก สีหน้าของมันยังคงสงบราบคาบดุจเดิม เพียงร้องบอกเสียงดัง สหายร่วมชั้น โปรดรอสักครู่ ลองดูสิ่งนี้ก่อนเป็นไร หลังจากกล่าวอย่างเฉยชา พันเงื้อมือ ขว้างระเบิดผลึกวิเศษชุดเล็กที่ประกอบไว้ล่วงหน้า เข้าไปในป่าทึบด้วยกำลังแรง ตูม เสียงระเบิดดังกึกก้องจากในป่าลึก หมอกควันม้วนตลบขึ้นไปกลางอากาศ เปลวไฟอันร้อนแรงแลบลั่นอยู่ในกลุ่มควัน คลื่นความร้อนกวาดวาบเข้าปะทะใบหน้าของพวกมันอย่างเต็มที่ สุมเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นนี้สร้างความแตกตื่นให้แก่เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนจนหน้าถอดสี มันหันควับกลับมาจ้องมองหลีเหยาต้าเขม็ง นี่หมายความว่าอย่างไร หลีเหยาแย้มยิ้ม ลากระเบิดขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเซลล์พลังงานผลึกวิเศษ ยี่สิบ ชิ้นเชื่อมต่อกันออกมาถือไว้ หัวเราะคิกคักพลางกล่าว ก็ไม่มีความหมายอะไร แค่แสดงพลังของระเบิดผลึกวิเศษที่ข้าประกอบเองให้สหายได้ชมดูสักเล็กน้อย แล้วก็อย่างที่เห็นข้ายังมีระเบิดผลึกวิเศษมากกว่า ยี่สิบ ลูก เจ้าต้องเข้าใจ อาวุธวิเศษเหล่านี้ข้าอุตส่าห์ลงทุนลงแรงประกอบอย่างยากลำบาก หากเจ้าไม่ยินดีทำการซื้อขาย และคิดนำขวานศึก ผ่านฟ้าของข้าไปเฉยๆ เช่นนั้นข้าก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องกระตุ้นพลังค่ายกลยันเพื่อจุดชนวนระเบิดผลึกวิเศษ จากนั้น เจ้ากับข้าก็กอดคอกันออกจากการแข่งขันด้วยกันเถอะ เจ้า เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนตกตะลึงพรึงเพริด มันไม่เคยคาดฝันว่าหลีเหยาจะมาหมายนี้ หลีเหยายิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า เจ้าหากไม่ซื้อหาไม่ว่ากัน ตรงนั้นมีดาบธรรมดาอยู่มากมาย ต่อให้เจ้าขนไปทั้งหมดก็ไม่มีผู้ใดว่า แต่กรุณาวางขวานศึกผ่านฟ้าของข้าไว้ที่เดิม เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนลีตาลง มองไปยังดาบธรรมดาที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ประกายตาทอแววดูถูกเหยียดหยาม หากมันไม่ได้ทดลองขวานศึกผ่านฟ้าเสียก่อน การใช้ดาบธรรมดาเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะฆ่าสัตว์อสูร แต่ในเมื่อมันได้ทดลองขวานศึกผ่านฟ้าเล่มนี้แล้ว ความรู้สึกของการถือครองพลังอันกล้าแข็ง นับว่าน่ารื่นรมโดยแท้ จะให้มันหันกลับไปเลือกดาบธรรมดาสามัญก็ไม่ยินดีแล้ว หลี่เหยากล่าวสืบต่อ สังหารสัตว์อสูรระดับต่ำหนึ่งตัว เจ้าจะได้รับคะแนนมากกว่าสิบคะแนน หากเจ้ายอมใช้คะแนนไม่ถึงสองร้อยเพื่อซื้อขวานศึกผ่านฟ้าเล่มนี้ ขีดความสามารถในการสังหารสัตว์อสูรของเจ้าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในสามวันนี้ แค่ต้นทุนสัตว์อสูร สิบยี่สิบ ตัว เจ้าจะสังหารไม่ได้หรือ เฮ้อ เกรงว่าข้าไม่ถึงครึ่งวัน เจ้าก็ทำคะแนนได้มากกว่าที่จ่ายให้ข้าแล้ว เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนสีหน้ามืดคล้ำลง ท่าทางลังเลยังเห็นได้ชัด จะอย่างไรการแข่งขันเพิ่งเริ่มขึ้นไม่นาน แต่ละคนยังมีคะแนนสะสมไม่มากนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนนี้แทบจะเป็นสมบัติติดตัวทั้งหมดของมันในเวลานี้ หากมันตกลงทำการซื้อขาย อันดับของมันจะตกลงไปอยู่ช่วงท้ายๆทันที แต่เจ้าผู้นี้กล่าวไม่ผิด หากมีขวานศึกผ่านฟ้าเล่มนี้ ประสิทธิภาพในการสังหารสัตว์อสูรของมันจะเพิ่มสูงขึ้นอีกมาก โอกาสทำคะแนนจะเร็วขึ้นอีกเป็นเท่าตัว สหายร่วมชั้นผู้นี้เจ้าต้องใคร่ครวญให้รอบคอบหากเจ้าไม่ซื้อขวานศึกผ่านฟ้าเล่มนี้ต่อให้ข้า ย่อมต้องขายให้แก่ผู้อื่นพลังต่อสู้ของคนผู้นั้นจะทะยานขึ้นอย่างก้าวกระโดดบางทีอาจได้อันดับสูงกว่าเจ้าในภายหลังอย่าหาว่าข้าไม่เตือนเจ้าล่วงหน้าถึงตอนนั้นเจ้าจะมาคร่ำครวญเสียดมเสียดายว่าไฉนทีแรกไม่ยอมลงทุนสักเล็กน้อยก็ไม่ได้แล้ว เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนเค้นเสียงอย่างเย็นชา แน่นอนว่าที่เจ้าว่ามาก็ไม่ผิดแต่เจ้าไม่ใช่คนเดียวที่สามารถประกอบอาวุธวิเศษข้าเองก็เคยร่ำเรียนหลักสูตรที่เกี่ยวข้องมาจากโรงเรียนของข้าทั้งยังใช้เวลาไปไม่น้อยในการฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยตัวเองดังนั้นข้าเองก็สามารถประกอบอาวุธวิเศษขวานศึกผ่านฟ้าก็แค่เสียเวลาเพิ่มอีกสักเล็กน้อยเท่านั้นอืมเจ้า นี่เจ้าเจ้าไฉนเจ้านำชิ้นส่วนอาวุธวิเศษทั้งหมด มาผสมรวมกันจนยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้สหายร่วมชั้นเจ้ามันไหลยางอายเกินไปแล้ว หลี่เหยายักไหล่กล่าวอย่างไม่แยแสซื้อหรือไม่ซื้อ รีบบอกมาคำเดียวหากไม่ซื้อก็กรุณาวางขวานศึกไว้ที่เดิมขอบคุณ ข้าจึงไม่เชื่อว่าเจ้าจะกล้าระเบิดตัวเองเด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนเพ่งมองหลี่เหยาตาเขม็งกล่าวพลางขบกรามกรอดเอาอย่างนั้นก็ได้ข้าจะนับแค่สามจากนั้นเจ้ากับข้ากอดคอตกรอบไปด้วยกันจะอย่างไรข้าก็มีฝีมือทางด้านหลอมสร้างไม่ค่อยมีพลังต่อสู้เท่าไหร่อยู่แล้วข้ามาที่นี่เพียงเพื่อเปิดหูเปิดตาเผชิญกับโลกกว้างไม่ได้ตั้งใจจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตั้งแต่แรกสาม สอง หลีเหยาหัวเราะอย่างไม่แยแสดูไปชั่วร้ายอย่างบอกไม่ถูกมันยังไม่ทันได้นับหนึ่งเด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนก็พังทลายอย่างสิ้นเชิงแผดร้องอย่างบ้าคลั่งหยุดหยุดข้าซื้อข้าจะซื้อขวานศึกผ่านฟ้าเล่มนี้เพียงกล่าวจบคำตัวปูจีสองตัวชนกันเบาๆกลางอากาศเกิดเสียงติ้งครั้งหนึ่งคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนที่เด็กหนุ่มอารมณ์ร้อนสู้อุตสาห์ฆ่าฟันสัตว์อสูรอย่างยากลำบากถูกโอนไปยังหลีเหยาจนหมดสิ้น ชื่อที่เปล่งประกายระยิบระยับบนกระดานจัดอันดับหายไปทันทีพร้อมกันนั้นชื่อของหลีเหยาก็ปรากฏขึ้นในร้อยอันดับแรกอีกครั้งพุ่งลิ่วขึ้นไปยังอันดับที่แปดสิบแปดในชั่วพริบตา เด็กหนุ่มอารมณ์ร้ายสีหน้าหดหู่หันมาจ้องหน้าหลีเหยาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อจากนั้นแบกขวานสงครามสะบัดหน้าจากไปอย่างรันทดหดหู่ ฮ่า ที่แท้ตั้งแต่แรกมันตั้งใจจะประพฤติตัวเป็นพ่อค้าเร่ขายอาวุธวิเศษนี้เองใช้วิธีนี้เพื่อสะสมคะแนน เหล่าผู้บำเพ็ญตนในศูนย์ตรวจการพลันเข้าใจกระจ่างแต่ละคนรู้สึกไม่ทราบจะหัวเราะหรือร่ำไห้ดี ในการแข่งขันที่ผ่านมาหลายสิบครั้ง ย่อมต้องมีผู้เข้าแข่งขันบางคนที่ทำการซื้อขายอาวุธวิเศษ แต่พวกมันเพียงกระทำเป็นครั้งคราวในระหว่างที่ฆ่าสัตว์อสูรเป็นหลัก เหตุผลหลักคือมีช่องโหว่มากเกินไปในกฎการซื้อขาย ซึ่งความจริงฝ่ายผู้ที่ขายอาวุธวิเศษค่อนข้างมีข้อเสียเปรียบมากเกินไป หากประมาทเลินเล่อสักเล็กน้อย อาจถูกผู้อื่นช่วงชิงอาวุธวิเศษไปง่ายๆ เหล่าผู้บำเพ็ญตนยอมไม่คาดคิดว่าสหายน้อยที่เจ้าเล่ห์แสนกลผู้นี้จะอาศัยกระบวนท่า หยกศิลาล้วนแหลกสลาย ปิดผนึกช่องโหว่ในกฎของการซื้อขายอย่างหมดจดงดงาม หลังจากเสร็จสิ้นการซื้อขายครั้งแรก หลี่เหยาคึกคักขึ้นอักโข รีบลงมือประกอบอาวุธวิเศษใหม่อย่างรวดเร็ว มันประหนึ่งหุ่นเชิดพลังปราณที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สองมือยังคงตั้งมั่นทำงานด้วยความเร็วสูงติดต่อกันหลายชั่วโมง โดยไม่มีอาการสั่นแม้แต่น้อย อาวุธวิเศษนับสิบวางเรียงรายลงบนพื้นทีละชิ้น ทีละชิ้น ระหว่างช่วงเวลานี้ ผู้เข้าแข่งขันหลายร้อยคนมาที่จุดเสบียงบำรุง ส่วนใหญ่ผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนมากพอล้วนเดินจากไปพร้อมกับอาวุธวิเศษติดไม้ติดมือไปด้วย ภายใต้อิทธิพลของลิงลมอันกลมเกลี้ยงและลูกล่อลูกชนของหลี่เหยา กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลี่เหยาอาศัย สุขสบายแทนตรากต่ำในขณะที่ผู้อื่นเหนื่อยยากออกล่าสัตว์อสูร มันเพียงนั่งรออย่างสบายใจอยู่ในจุดเสบียงบำรุงอันแสนจะปลอดภัย ได้รับคะแนนสะสมที่เทียบเท่ากับการฆ่าสัตว์อสูรนับร้อย หรืออาจจะนับพัน บนกระดานจัดอันดับ ชื่อของมันทะยานขึ้นสู่สิบอันดับแรกอย่างรวดเร็ว ระหว่างมันกับเฮอเลียนเลี่ยมีคะแนนต่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยคะแนนเท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนสามารถตรวจสอบกระดานจัดอันดับได้ตลอดเวลาผ่านทางตัวปูจี แน่นอนว่าเฮอเลียนเลี่ยเมื่อพบเห็นชื่อของหลี่เหยา ความแตกตื่นตะลึงลานของมันเป็นที่คาดคำนวณได้ เจ้าลูกสำซอนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นขยะที่เน่าเหม็น เศษสวะ เป็นเพียงเศษสวะ มันทำอย่างไร พุ่งขึ้นถึงสิบอันดับแรกอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ ถึงกับมีคะแนนห่างจากข้าเพียงเล็กน้อยเท่านี้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เฮอเลียนเลียสองตาแดงฉานด้วยสายเลือด โกรธแค้นจนแทบกระอัก ต่อให้ขบคิดจนสมองแทบแตกยังไม่เข้าใจว่าหลี่เหยาทำได้อย่างไร ในไม่ช้าชิ้นส่วนอาวุธวิเศษทั้งหมดภายในจุดเสบียงบำรุงแห่งแรกก็ถูกหลี่เหยาใช้ไปจนหมดสิ้น ทุกชิ้นถูกเปลี่ยนเป็นคะแนนสะสมให้แก่หลี่เหยาโดยไม่สูญเปล่าแม้แต่ชิ้นเดียว หลี่เหยาหัวเราะเบาๆ ผิวปากวืดออกมาทีหนึ่ง นำระเบิดผลึกวิเศษทั้งชุดยัดใส่กระเป๋าสะพายหลังแบบทหาร มุ่งหน้าสู่จุดเสบียงบำรุงลำดับถัดไป